วิ่งย้อนเข้าป่า ยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับยังอยู่ กัดโหดมาก กัดแล้วโดดด้วย ครับ กบยางคนเหลาครับ ปลดง่ายนะครับ นี่คือถอดตัวเหยื่อกับตัวเบ็ดออกมาแบบนี้ครับ
Okay.
เวลาปลดจะได้ง่าย ปลดง่ายๆนะครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับบอกแล้ว บอกแล้ว เต็มๆครับตอนนี้ กัดแล้ววัดได้เลย
Okay.
กบยางคนเหลานะครับ ตบเลยตรงนี้ ง่ายครับ กบยางเทอร์โบเหยื่อดีที่ป่ารับประทานเดียว